ขอโชคขอลาภเดี๋ยวจะงวดนี้มีสมบัติมา ค่ะ ดูตายแล้ว
นี่ครับมาขอ
ดูดิ
ไอ้ไข่ครับที่
ออก
วัดสนามจันทร์ครับ
ได้อาตรงกับที่ซื้อลอตเตอรี่เลยเนี่ย
ได้เลขอะไรครับ
618เนี่ยตายแล้วตะไคร่
ได้ 618
เขาไม่ขายค่ะได้แต่ลอตเตอรี่มา โอ้สาธุขอให้ออก618นะ
ถ้าออก618ก็
เขาไม่ขายแล้วจะได้ลอตเตอรี่
อ๋อขอให้ถูกลอตเตอรี่กัน
ขอให้ออก18นะตะไคร่นะเลยจะ
ถูกลอตเตอรี่ซื้อนี่มา
เอาน้ำแดงจะเอาไก่เอาไก่เนี่ย
เอาไก่
เอาไก่คู่เล็ก คู่ มาถวายนะน้ำแดง พี่แดง ที่ซื้อน่ะ
อืม
ของเธอนะคะบอกออก18นะคะ
โรงพยาบาลบ้านโพเขาโดนไหล
ทำบุญลงศพ แสดงจะ ทำบุญลงศพเมื่อกี้ได้ตรงกับที่ซื้อลอตเตอรี่เลย618ขอให้ออก18 618ทำบุญลงศพค่ะ ขออยู่ดีมีแฮง
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ ทำบุญลงศพต่อชะตาเสริมบารมี หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจังไรฝากไว้ในโลงศพ
อ้าวคุณเวลาฉันพูดเพื่อนก็บอก ประกาศให้ฉันค่ะ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
ใคร
ทำบุญลงศพต่อชะตาเสริมบารมี
<laughs> ไปใส่อยู่ใส่นะ
หมดเคราะห์หมดโศกหมด
ฮะ
ทำสังฆทานนะ
โรคหมดภัยเสนียดจังไรฝากไว้ในโลงศพ
เลยเรียกกัน
เท่าใดสังฆทานเท่าไหร่
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
สังฆทาน100 แม่นบ่ ว่าสังฆทานต้อง 100
ทำบุญลงศพต่อชะตาเสริมบารมี หมดเคราะห์
อันละ พี่เธอจะทำสังฆทานค่ะ ทำสังฆทานเสร็จแล้วค่ะก็จะกลับ ถ้ามีโชคมีลาภลูกจะมาอีกนะคะสาธุ กำลังจะเดินทางกลับแล้วค่ะ
ไปลุ้นหวยนะ
ไปลุ้นหวย อุ้ยตะไคร่ทำไมให้618เหมือนที่ซื้อลอตเตอรี่เลยอ่ะหรือจะเป็นเลขท้าย
ถ้าโดนต้องมาแก้บนท่านนะ
3ตัวบ่
คุณคิดได้ยินไว้เหรอ
618เนี่ยที่ซื้อเนี่ย กำลังจะขึ้นรถกลับค่ะ ค่ะไม่เปิดรถเหรอ กลับแล้วค่ะ กลับก่อนค่ะ
อ๋อ
บ๊ายบาย
คุณได้